สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ จะพามาไหว้พระกลางน้ำที่ปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ผมล่องเรืออยู่ที่แม่น้ำปราจีนบุรีนะครับ
ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
บรรยากาศช่วงต้นฤดูฝนนะครับ
ใส่บาตร
ก็จะชุ่มชื้นเขียวชอุ่มหน่อย
ใช่ครับไปลอย กลางน้ำ
อ่า
นี่ฝั่งนี้คือที่เขาเลี้ยงปลาในแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะล่องเรือไปกันนี่ แล้วเราก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับเนี่ยตกกุ้งแม่น้ำก็มี นี่ครับ อันนี้คือเขากำลังอ่าตกกุ้งจับปลากันอยู่นะ นี่อ่านี่ตกกุ้งแน่นอนเลยมีเบ็ดด้วย
ข้างข่าวข้างข่าว วัดเทวบุตร ใช่ครับ มองเห็นเลย
น้องนอนอยู่
เห็นไหม ใช่ครับ
แล้วตรงนี้เราก็จะผ่านจุดชมหลังคาของวัดอะไรนะพี่เทวบุตรเหรอครับ นี่ครับ
ตัวใหญ่นะเนี่ย มาแล้ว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  ตบมือให้น้องหน่อย น้องจะได้โชว์ น้องด่าเหรอ ธรรมชาติธรรมชาติ
เราล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะถึงวัดอะไรนะครับพี่ วัดโบสถ์นะครับ เราจะมาไหว้พระนอนองค์ใหญ่ริมแม่น้ำกันนี่ครับพระนั่งพระนอนนะครับนี่ครับ นี่
กันกันเดี๋ยวเดี๋ยวกัน โน้ตนะเดี๋ยวให้เขาจอดเดี๋ยวให้เขาจอดที่ตอนนี้แอบแอบซ้ายหน่อยนะ
ครับ
แอบแอบซ้ายหน่อยได้ไหม
ผมกรี๊ดเลยฮะ
ไหลไปไหลไปพี่ไหลไปก่อนไหลไปก่อนให้เขาถ่ายรูปไปให้ได้ก่อนค่อยค่อยเข้าไป